สวัสดีค่ะ มาพบกันรอบเย็นนะคะ อาหารเย็นวันนี้นะคะ อาหารเย็นวันนี้โอ้ยลิ้นพันกัน คุยทั้งวัน ก็จะมีค่ะ เมนูเด็ดค่ะ เมนูเด็ด ไม่รู้เด็ดหรือเปล่า เป็นปลาส้มนะคะ ปลาส้มที่ FC ท่านหนึ่งแกส่งมาให้นะคะ คุณป้าภาวนาเนาะ หรือคุณแม่ภาวนานี่แหละค่ะนะคะ นี่ค่ะ หอมมากค่ะ ทอดใส่ไข่ ปลาส้มไร้ก้าง เห็นบอกว่าปลาส้มไร้ก้าง ทอดใส่ไข่หอมมาก หิวข้าว หิวข้าว อันนี้ก็ของเก่าจ้ะ กินทั้งวันจ้ะ อันนี้ ผัก เครื่องเคียง เยอะมาก น้ำพริกก็น้ำพริกถ้วยเก่าจ้ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ เรามากินกันเลยค่ะนะคะ จัดเลยอ่ะ ท่านจัดเลยอ่ะ
มาลองกินกันเลยครับ
หอมมาก
โอ้โห
ผักแบบเต็มเต็มอ่ะ
แต่เราครับ ชอบ เนี่ยสดๆ น้ำพริกอะไรเนี่ย
มีขิงด้วย น้ำพริกเกลือเก่า
น้ำพริกปลาผง จิ้มผักสะเดาหาอยู่หากินพอกระทัดพอกระเทือน
ขิงขิง
นี่ปลาส้มไร้หนามเอ้ยไร้
ขิงขิงร้อนมาก ขิงเผ็ดร้อนมาก แตงกวา อร่อย ของใหม่
อืม ต้มไร้ก้าง
ทั้งหิวทั้งเหนื่อย
น้ำผักไปหมดแล้ว ครับ
ผักก็มีเม็ดกระถินด้วยนะ
อืม
เม็ดกระถินเลยนะ
เอาเลย
มะระขี้นกก็มี
อืม
กระถิน
สตอเอ้ยสตอ สตออีสาน
หอมมาก เอาลองหาซื้อไข่ติดตู้ไว้ละทอดก็อันนั้นนะ อร่อย ใส่ช้อนสิคะคุณพี่
อืมอืม
มาละ
มันละ นั่นไง
จะลองสะเดากันยังไงอยู่เนาะ <laughs> ก็ขม นี่จะลองสักยอดอ่ะ สะเดาสักยอด อุ้ยแต่อันนี้อร่อยอ่ะ
ต้มปลายังเหลืออยู่
<laughs> อือหือ สะเดาไม่ขมเลย <laughs> กินสะเดาไปยอดเดียว
ส่งไม่ผม
เขาคำบางใหญ่แตงกวาตาม
อืม อืม เหลือนี่
โอ้จะดังมันเนาะกินสะเดานะเป็นยอดเลย
อืม
ขิงเนาะ เอามาเลยมาละ ขิงก่อน ขิงเผ็ดร้อนมากอร่อย ดีนะโอ้โหเราไปซื้อกับเขามาไปซื้อพวกผงพวกพักพอดีเลย เด็กแกมกันเนี่ยโอ้ยนี่หนังอ่ะอ่ะให้หนัง
จืดนะสะเดา
เหรอ
ไม่ได้สะเดาขมนะ เราจืด
เอาอันนี้ติดอะไรอ่ะ ขี้ดิน ห้วย ว่ะ ยังมันสะอาด
ใครลองเพลงน้องมันก็ต้นบ่ มาหัวบ่
บางหอม อร่อยค่ะอร่อย อร่อยหรือหิวไม่รู้หิวด้วยอร่อยด้วยแต่อร่อยจริง
เอาล่ะคุณว่าเราสน
กุ้งเหลือตัวนึงเลย อร่อย ไม่ก็ทิ้งอ่ะ
นะ
มันกลับต้องยืนกินเพราะว่ามันมองไม่เห็นเม็ดกระถิน
ไปอยู่ไหนครับ
มองไม่เห็นนะมองไม่เห็น ขิง
ปลาไร้ก้าง
ตามด้วยขิง
อย่างสุดท้าย
ไม่ใช่มีอีกในตู้เยอะมาก <laughs> ขิงเผ็ดร้อนมาก
อืม สดครับ
ปลาส้มมันก็เหมือนแหนมปลาเหมือนแหนมเนาะ
อืม อืม
อร่อย กินกับผักกินกับขิงกินกับโอ้เข้ากันเลยอ่ะ เข้ากันมาก ได้บรรยากาศมากกินข้าวไปฟังเสียง จิ้งหรีดไปจิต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 
อืม
เอาข้าวได้อีกนะ
พออิ่ม
รู้สึกอิ่มข้าวแต่ยังไม่อิ่มปลาส้ม ส้มอร่อย ส้มอร่อยดี
อื้อหือ
มันกระเทียม มันจะทำให้พวกเราอ้วนอีกแล้ว
ขอบจานแล้วเขาหมดพอดีแซ่บอยู่ อืม อร่อยจริงว่ะ ขอบคุณ FC ส่งผสมมากิน อร่อยจริง ไร้ก้างจริงเลย
เราอ่านจากการแนะนำเขาบอกว่า
มันเข้าท้อง
ให้ชุบไข่ทอด หรืออะไรประมาณเนี้ย มันชิ้นเล็กๆเนาะ มันเลยตั้ง ถ้าทอดอย่างเดียวกลัวไหม้หรือเปล่า เออจริง
อืม
แต่อิ่ม
อิ่มดีกว่า
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อร่อยอร่อย
มันละอีกลูก
ขิงมันเผ็ดร้อนมาก
อะไรเนี่ย ไอ้ที่กลัวเป็นโรคมะเร็งครับมะระสะเดาเนี่ยแก้ได้แน่นอน ป้องกันได้เลย
เมนูวันนี้เนาะ FC ส่งปลาส้มมาให้ใครก็ไปขอบ้านบ่หอมมา <laughs> ไม่มีขายไม่ได้หรอกมันไม่มีขายเราก็เลยต้อง ไปซื้อต่อเขาเขาก็บอกเอามาเลยเอามาเลยอะไรนะ
พอ ครับ
อ่ะแล้วคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ หมด <laughs> เกือบหมดบ๊ายบายค่ะ